ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะพี่เปียก
ไป ดูวัด ที่ว่าอยู่กลางป่ากะ
ไปวัดป่า
ไม่ใช่วัดป่าตอนนี้
วัด
วัดป่าว่าไม่รู้นะแต่ก็ได้การแต่งตั้งเป็นวัดแล้วแหละ
เด้อ
แต่ก็อยู่ในป่าในดงแหละ
โอ้ยในป่าก็ไม่เป็นไร เราก็ไปทำบุญกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับผมวันนี้พาไปเที่ยววัดบ้านนอก ต่างจังหวัด
ศรีสะเกษ
นี่ใครว่าศรีสะเกษนี่ดูทุ่งไร่ทุ่งนา
นี่ดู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 
นี่ทุ่งนาเดือนเมษานะ
ดูสิต้นข้าวขึ้นแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ทำถนนใหม่พี่เปียก
ใช่แต่ก่อนเป็นถนนปูน
ทำถนนใหม่ ใช่ เอานี่ก็ลาดยาง ใช่ไหมพี่เปียก
ใช่
เนี่ยสองข้างทางเขาก็ นี่เลย ข้าวต้นข้าวสวยเหลืองอร่าม นะโอ้โห พัฒนาขึ้น
ดูดิทางไปวัดยังเป็น ลาดยางไปแล้วอ่ะ
พัฒนาดีนะเนี่ย ดูสิ สองข้างทางก็เป็น หมู่บ้านทั้งนั้นเลยทั้งสองข้างทาง
ก็แถวเนี้ยก็มีแต่ญาติทั้งหมดแหละ
เป็นบ้าน
ตระกูลหมู่บ้านแถวเนี้ยเป็นตระกูล เมืองแสนมาสร้างหมู่บ้าน
เหรอ
ทั้งสองหมู่บ้านเลย ตระกูลเมืองแสนสร้างทั้งบ้านพระแล้วก็บ้านน้องจมาเนี่ย ก็คือมาจากตระกูลเมืองแสน
คือหมู่บ้านนี่คือตระกูลเมืองแสนหมดเลย
เดิม ใช่ ก็คือถ้าไล่เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็คือปู่ย่าตายายปู่ทวดเนี่ย จะนำคนเมืองแสนหมดเลย
เหรอ ดูทางนะนี่ก็ทำใหม่จริงๆด้วยอะพี่เปียก เดี๋ยวเด้เนอะ บ้านคนเขาก็ ดีนะ มีทุกที่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมาทางนี้ก็ทำ
ใช่ สมัยก่อนแถวเนี้ยเข้าไปจะเป็นป่าเป็นดงเข้าไปอ่ะหลงอ่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็กลายเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาก็คือ
ตรงนี้ยังไม่ได้ลาดยาง ยังลาดไม่ถึง
ก็รองบอีกปีนึง งบแต่ปีทำพิธีหน่อยเดี๋ยวปีหน้าไม่มีอะไรของงบไง
อ๋อ อ๋อ ตัวเองอย่าพูดจังสั้น <laughs> งบยังมาไม่ถึง
ตอนนี้เราก็เข้าเขตวัดแล้วนะ
เข้าเขตวัดแล้วเนี่ย
นี่ไงทางนี้ไปวัดป่าเลวัน
อันนี้
ไปหลวงพ่อใหญ่ธรรมมงคลเดี๋ยวเราไปทางวัดก่อนเนาะ
ไป ได้ทางนี้ก่อนทางขวามือก่อน ทางซ้ายมือเดี๋ยวค่อยไป
โอ้แต่ดูป่ายังร่มรื่นอยู่นะตรงเนี้ยยังดีที่วัดป่ามาอนุรักษ์ไว้
ใช
ถ้าวัดไม่มาอนุรักษ์ไว้ตอนนี้
่
เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กไปแล้ว
<laughs> เอ้ย
แต่ไฟฟ้าเข้าถึงนะทำเป็นเล่นนะ
ใช่ ก็ยังดูสวยงามอยู่ เห็นไหมล่ะ แต่ทาง
มือกล้องก็ตั้งกล้องเอียงไปเอียงมาตั้งไม่ตรง
โอ้ กินน้อยไปหน่อย
นี่เนี่ยตรงนี้ก็มีพระธาตุอะไรเนาะพระธาตุเปิดของแต่ละท่านมา
ใช่ใช่เนี่ยธาตุ นี่ไง นี่เราก็
เราจะจอดข้างนอกก็ยังไม่เข้าข้างในข้างในเราก็เข้าจอดได้นะ
ใช่ จอดข้างนอกก็ดีแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูพระธาตุที่ว่า พระธาตุของแม่เราเนาะ
อืม
ที่ว่าเรามาเก็บไว้ที่วัดเนี่ยวัดป่าเนี่ยดูบรรยากาศร่มรื่นมาก แต่ตอนนี้ก็ได้ ตาแต่งตั้งมาเป็นวัดแล้วเนาะ
ใช่ ดูเด็ก
ตรงนี้เขาวัดป่าอะไรนะ
เวฬุวัน
เวฬุวัน
ใช่ ดูต้นไม้สิ ใหญ่มากแล้วดูตุ่มนะก่อน บาเลอร์บาลา
ตุ่มน้ำดื่ม นี่ป่าไม้ใหญ่ๆนี่ของ
นี่ไง นี่ไงแม่อำพร
ไหน
นี่
นี่แม่อำพรเนาะเนี่ยธาตุของแม่อำพร
เย้
แล้วก็น้องชายแกก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็หลานแก
อืม
มาอยู่รวมกันตรงนี้
ใช่ อยู่ใกล้ๆกัน
เป็นไงแม่สบายดี
ก็พออยู่
เนาะโอ้อยู่นี่เงียบสงบดีเนาะ
จ้า
มามือแรง ครับ
ขึ้นมาหลายอยู่บ่
ก็มาเกือบเมด ญาติพี่น้องเลยครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ทำงานแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ก็อ๋อเดินไปไหน
จะไปไหว้แม่ อยู่ตรงนี้ แม่อำพร
ที่ว่าอยู่ที่ธาตุเนาะ
ใช่ไปไหว้ที่พระธาตุ
ไม่ใช่พระธาตุธาตุเขาเรียกธาตุ
เออธาตุ
นี่ก็เป็นต้นไผ่
อืม
ต้นไผ่ที่นี่เยอะมาก
ใช่ หน่อไม้ขึ้นก็เก็บกินได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นแทงน้ำ
เออ หาท่านไม่ว่าเก็บกินได้
นี่มาพระธาตุแม่อำพรเนาะ
อ่า
อันนี้เป็นด้านหลังไหมเดี๋ยวไม่ด้านหน้าไหม
โอ้โห ไปด้านหน้าสิ
อ่ะเดี๋ยว มีไม้กวาดไหมไม้กวาดไหน
ไม่ได้เอามาเลยเดี๋ยวหาไม้อะไรฝากก็ได้ เขาเปิดไว้อย่างนี้เหรอพี่เปียก
น่าจะเปิดไว้
โอ้ย <laughs>
เนี่ยเดี๋ยวดูเราไม่ออเตรียมของก่อน
เสียง <laughs> พี่เปียกมันเข้าไปด้วย
ไม่เข้า
อาเกียน
นี่ครับ คนตระกูลบางแสนอยู่นี่นะ เกิด2472วันนี้ออกแน่เลย72
พ2 เสีย58เดี๋ยวเรา
เตรียมของก่อน
ไปเตรียมของก่อนเนาะ
มา เรามาดูแม่ออเตรียมของกันเนาะ แม่ออเอาอะไรมาให้แม่
ต้มเห็ด
แกงเห็ด
ใช่ต้ม
แกงเห็ดใส่ผักติ้วเนาะ
ใช่
แกงแบบ อีสานเรานี่แหละ
อืม
รายการอ๋อเป็นผัดเจ
ใช่
แกงเจด้วยใช่ไหม
ใช่ผัด
เพราะว่าแม่แกกินเจตั้งแต่30-40 ปีแม่แกกินเจไม่เคยกินเนื้อสัตว์เลยอ่ะ
อืม
นี่ครับแม่ออเตรียมมาให้
บอกแม่ก่อน แม่ ลูกมาไหว้แม่แล้วนะ กราบแม่แล้ว แล้วก็นำ ข้าวมาให้แม่ด้วย
ข้าวปลาอาหารน้ำ
อืม เอามาให้แม่ขอแม่รักษา
พาเดินดูบริเวณรอบวัดเนาะ
ใช่
วัดนี้เป็นวัดที่สงบ เงียบนะได้ยินเสียงนกเสียงกาเราเดินไปทางนู้นก่อนไหม
ใช่ อืม ไหน ได้
เนี่ยแต่นี้ก็เป็นกุฏิ นะกุฏิหลายหลังเลยเนี่ย
สีพระ เออเนาะเป็นหลังๆ
กุฏิแต่ละหลัง
ดีนะอย่างเงี้ย ร่มเย็น
เนี่ยใครมาเที่ยวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณมาได้นะ
วัดเวฬุวัน
วัดเวฬุวันกดไอ้นั่นมาเลยบ้านพระนะ
ใช่ นี่ไง
นี่ครับก็มีความเปลี่ยนแปลงก็คือว่า
ศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรม นี่
ตรงนี้แต่ก่อนเป็นศาลาแบบฉันอาหาร
ใช่ ร้านอาหาร
ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากวันนี้พระไม่อยู่ไงปิด
นี่ ใช่ แต่ก่อนนี้ไม่มีนี่นะไม่มีรั้วนะ
ใช่ไม่มีรั้ว
เดี๋ยวนี้มีรั้วแล้ว อืม ไหว้หลวงพ่อก่อน
นี่วัดนี้ที่สร้างขึ้นมาก็คือ หลวงปู่เลยนะ
ปู่เสรี
หลวงปู่เสรีนะอยู่ข้างในนะ
เนี่ย องค์ปั้น รูปเหมือนหลวงปู่เสรีพี่เปียก
โอ้หลวงปู่เสรี เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเหมือน หลวงปู่เสรีแล้วนะ
หลวงปู่เสรี
อ่ะกราบไหว้ท่านสาธุสาธุเป็น องค์ท่านที่
เหมือน
รูปเหมือนที่ว่าสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่
จากสร้างเป็นวัดป่าตอนนี้ก็ได้ตาตั้งเป็นวัดแล้ว นะครับหลวงปู่เสรี
ลูกหลานได้มากราบไหว้แล้วเด้
ลูกศิษย์ลูกหาแถว
อปู่จ๋า
ศรีสะเกษเยอะมาก
เด้อ
เป็นทางเดินอีกทางเนาะ
ใช่ที่ไปเขาเรียกว่าของไม่เหรอ
เป็นบึง
เป็นบึง
นะถ้ามองเห็นแวบๆน่าจะเป็นบึง
ที่เราเคยมาไง
ใช่ นี่ตรงนี้ก็เป็นกุฏิอีกหลังหนึ่ง
อืม
เห็นแต่จีวรแต่ไม่เห็นพระนะ
<laughs> จีวรปิวจีวรปิว
นี่กุฏิหลังที่ 3
<laughs>
เนี่ยต้นไม้นี่ใหญ่โตมาก
โอ้โห
แต่ละต้นนี่สวยงาม
อุ้ยเปียกดูดิรากมันยาวขนาดนี้
ใช่โอ้โหดูดิ
โอ้โห
นี่ตรงนี้ก็เป็นกุฏิกุฏินี้
เยอะมาก
น่าจะเป็นหลวงปู่เสรีแกอยู่ตอนแรกใช่ไหม
ใช่พี่เปียกใช่หลวงปู่
เป็นกุฏิหลวงปู่เสรี
ใช่
เนี่ยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีพระมา
จำวัดตรงนี้ได้ยัง
จำวัดตรงนี้เปล่าก็ไม่รู้
เพราะหลวงปู่ แกเสียไปแล้ว
เนี่ยลมลื่นเข้ามาลมลื่นเข้ามานี่แบบเย็นนะ
ใช่ เย็นเนาะเย็นเข้ามาเย็นจริงไม่ร้อน เนี่ย
ดูแล้วเหมือน
เปลี่ยนแปลง
ดูแล้วก็ จะว่าวัดล้างก็ไม่เชิงจะว่าวัดไม่ล้างก็ไม่เชิง
สดชื่น ใช่
นะก็ยังมีพระ อาจจะมีพระแบบ
ไม่เยอะ
อยู่ แต่ไม่เยอะอาจจะรูปสองรูป
อืม ใช่ เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงเห็นไหมทำเนี่ย
ใช่ทำถนน
ทำถนนพี่เปียก แล้วตรงนี้ใครมากางมุ้งอ่ะ
กางมุ้งให้ผักมั้ง
<laughs> แล้ว หรือว่ากางมุ้งนอน <laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำนี่เยอะมาก
อืมห้องน้ำ
ตอนที่มีเห็นบอกว่าเวลามีการมีงานเนี่ย ลูกศิษย์ก็มาเต็มเลยนะ
นี่เขาปลูกดอกไม้สวยพี่เปียกนี่ดูดอกไม้นี่อะไรอ่ะ คือดอกอะไร
ไอ้ดอกนี้ขึ้นได้เองธรรมชาติ
ใช่ที่ไหน
ใช่
เหรออันนู้นเป็นหย่อม
นี่ขึ้นเองตามธรรมชาติ
เหรอ วันนี้นี่ต้นมรกต ล้มนะเอาขึ้นหน่อย มรกต
เดี๋ยวเราพาไปดูวิวแม่น้ำเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นถนนที่สร้างใหม่
อืม
เชื่อมต่อไปหาหลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้า
ใช่ เพราะหลวงพ่อองค์ใหญ่สร้างมานานแล้วนะ
ใช่
เพิ่งจะเสร็จหรือเปล่าพี่เปียก
ก็ไม่แน่ใจเนาะ
เออเดี๋ยวเราไปดูกัน
สมัยก่อนบึงตรงเนี้ยสมัยเราเด็ก
อืม
เมื่อไม่กี่ปีก่อนที่จะลอกเป็นสาเนี่ยจะเป็นบึงบัวหลวงนะ
เออใช่
บัวหลวงจะขึ้นเต็มหมดเลยน่าเสียดายตอนนี้บัวหลวงหายหมด
เออ แล้วแม่เขายังมาปลูกผักตรงนี้เลยเนอะรดน้ำต้นไม้
ใช่
แบบงามมาก
แล้วพายเรือเนี่ยบัวหลวงขึ้นเต็มมีคนมาเก็บบัวเก็บฝักบัวทุกวันเนี้ย เกลี้ยงเลย
ไม่มี
ถ้าเป็นเหมือนแต่ก่อนเนี่ย สามารถทำเป็นที่ท่องเที่ยวได้เลยนะ
ใช่เพราะว่า
ถ้ามีบัวตั้งแต่เดิมเนี่ยน่าเสียดาย
อันนี้นี่เขาปลูกต้นแคร
นี่ครับก็ปลูกเหมือนพระที่วัดเนี่ยฉันเจนะ
แล้วก็ทองอุไร อืมนี่ไง
ก็คือตรงนี้น่าจะสร้างศาลาอะไรสักอย่าง
ใช่
นะก็คือเพิ่งจะขึ้นเสา
ใช่ อืม
นี่ครับ
เออดูมะเขือเด้
ดอกทอง อุไรเต็มเลย
เหลือคาต้นแล้วนี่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 พี่เปียก เขาก็ทำสร้างสะพาน
ใช่สะพานแต่ทำศาลากลางน้ำไงแต่นี่รู้สึกว่าน้ำมันหายไปเยอะนะ
อืม ใช่
ตรง
น้ำลงมั้งน้ำลง
ใช่ ตรงที่เราเดินอยู่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น
ดินหิน
แม่น้ำฝั่งแม่น้ำจะอยู่เลยขึ้นไปนู่นอีก
แม่น้ำเหรอ เหรอโอ้
นะครับทางเดินแต่ก็สร้างพานปูนเชื่อมมาถึงพระองค์ใหญ่
โหดีเลยนะเนี่ยดูเด็ก
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงพระองค์ใหญ่แล้วเนาะ
อืม
เนี่ยตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ
นี่ไง พระองค์ใหญ่เลย ใช่
ใช่ไหมห้องน้ำอยู่นู่น
อืมนี่ไงห
ห้อง้น้ำเนี่ยสร้างไปเยอะ
องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อุ้ยพัฒนาเปลี่ยนไปเยอะเลยทำได้สวยมากดูเด็กพระองค์ใหญ่อะ
เนี่ยครับลมลื่นแต่เราเข้ามายังไม่เห็นพระเลย
นั่นไง
ไม่เห็นพระจริงๆอ่ะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ล้างนะหรือว่าล้างแล้ว
ไม่ล้างก็มีพระอยู่ก็ยังมีแบบว่าตอนเช้าก็ม
ไม่ล้างเนาะ ก็ใครอยากจะมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับผม
ี เออ
วัดดีกลางป่า
อืมก็มีพระ
ใช่ช่างสวยงามนี่ก็เป็นรูป
4-5 รูปนี่แหละ นี่ หลวงพ่อ
นี่เป็นหลวงพ่อเสรีใช่ไหม
เสรี หลวงปู่เสรี
หลวงปู่เสรีนี่ครับ
นี่ หลวงปู่เสรีนะจ๊ะ
รูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่เสรี
ใช่ โอ้โห โอ้โหนี่ไงเขาทำแบบ อันนี้
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุที่ว่า พอมาตั้งวัดตรงนี้เนาะแล้วก็ขุดคือว่าขุดดินหรือว่า
อืม
ไถดินเพื่อพัฒนา
อ่า
ก็ได้เจอ กระดูกคนโบราณ
เหรอ
แล้วก็กรมศิลปากรมาตรวจสอบแล้วว่าเป็นกระดูกคนโบราณจริงก็เลยสร้างพระธาตุนี้ให้
อืม อ๋อ
พระธาตุขุน คลีหรือใช่ไหม
ใช่ใช่
เนาะ ก็คือว่า นี่ครับ ได้รับความใหญ่จากศิลปากรว่าเป็น
ใช่
ก็คือชิ้นส่วนของมนุษย์โบราณจริง
อืม
นะก็เลยสร้างพระธาตุนี้ขึ้นมา
อืม
นะนี่ก็
ถ้าได้ สร้างมา สร้างให้เขา
นี่อันนี้คือ หลวงพ่ออะไรนะ
นี่ไง
หลวงพ่อองค์ใหญ่เนาะ
ใช่นี่คืออีกวัดหนึ่งนะเนี่ยที่เรามา
ใช่
เขาเข้าตรงนู้นเปล่าตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนนะ
อืม ที่
ดูนิดนึงนี่
เปียวที่จริงเขาเข้าตรงนี้แต่เขาเข้าได้เนี่ย
เนี่ยก็น่าเหมือนจะเป็นวัดพึ่งพัฒนาเนาะ
ใช่
ก็คือญาติโยมยังไม่ได้มาทำบุญกันมากมายก็คือว่าค่อยๆสร้างไปทำไป
ใช่
ดูอีกทีก็เหมือนวัดร้างแหละ
แต่องค์พระก็สร้างเสร็จแล้วแต่ส่วนใช่แต่รอบๆยังไม่เสร็จ
ใช่ องค์พระท่านสวยงามมาก ใช่
ก็สวยงามมากนะ
นี่ใบเสมา
พระ อืม
พระใหญ่ชัยมงคล
อืม
นี่ครับข้างบน
สร้างเมื่อพ.ศ.
เห็น
2004
บนเศียรท่านนกพิราบเยอะมากเนี่ยนกพิราบบินกันบานเลย
ใช่
นี่ครับ นี่โอ้โห นี่ครับ นี่ก็คือ
นี่ไงเขาเพิ่งสร้างพ.ศ. 2546
วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะอ๋อพศ46 นี่ก็สร้างมาก็46
ใช่ ใช่
56 20 กว่าปี เนาะนี่ก็คือว่าอยู่ติดแม่น้ำอยู่ติดบึงไม่ใช่แม่น้ำ
ใช่ อืม
นี่ครับผมนี่ก็ อันนี้ก็สร้างมาใหม่เนาะ
สวยงามมาก
นี่ครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆนะว่า นี่เป็นยังไง ก็มีกุฏิพระอยู่
อืม เขาสร้างแบบยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จดี
ใช่ก็ดูวิวทิวทัศน์ดูการสร้างรอบนะ
อืม
ใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับผมอยู่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ตำบลอิเซ
อ่า
บ้านพระหมู่10หมู่1
วัดเวฬุวัน
วัดเวฬุวัน
อืม
วัดป่าเวฬุวันช่วยกันมาเที่ยวมาอะไรมาทำบุญ
วัดป่าเวฬุวัน เออ
ถ้าพระท่านจะได้บูรณะวัดให้สวยงามเนาะ
ใช่
ก็ยังขาดทุนปัจจัยที่จะสร้างวัดอยู่
ใช่เพราะว่านี่ก็วัดดั้งเดิมเลยอ่ะ ตั้งแต่สมัยที่เราอยู่กัน
เพิ่งจะ
ตั้งแต่เด็กๆน่ะ
ใช่
อยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอ่ะเนาะดั้งเดิมพัฒนามาเรื่อยๆ จนมาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่ สวยมาก
หลวงพ่อใหญ่ทำมงคล
ใช่ ใช่ หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล
ทำ
หลวงพ่อใหญ่ธรรมมงคลใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะนี่กับพระองค์ใหญ่ๆนะคะ อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ดูซะก่อน วัดบ้านๆก็สวยนะคะ ไม่ใช่ ทำแบบนั้นนะเราก็ค่อยๆทำไป